ตอนนี้มาอยู่ที่บูธอวตารครับและคันนี้ครับคือ Avatr ตัวใหม่ครับเพิ่งเปิดเลยสัญลักษณ์นะมีไฟตรงนี้ด้วยครับ แล้วก็ตรงฝากระโปรงด้านหน้าครับก็จะมีนะสามารถใส่คำพูด keyword ได้นะครับเป็น LED ครับนะมาบ้านเราตัดแน่นอนครับนะฮะตรงนี้ครับเป็นไฟนะฮะ daytime ครับเป็นแบบเป็นเส้นๆเป็นเส้นๆมานะครับแล้วก็เป็นในรูปแบบของไฟหน้านะครับ ล้อนะครับเป็นล้อยางครับขอบ20ครับขอบ20ครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในครับนะว่าเป็นยังไงครับผมนะฮะ เข้ามาด้านในครับนะฮะ มาด้านในครับ
เห็นนะนี่พี่เอกเข้าไปแล้ว
สวัสดีครับผมนะฮะ
งั้นเราเข้าบ้าง
นะครับอันนี้เราก็เหยียบเบรกก็สามารถปิดได้นะครับแล้วก็ตรงด้านนี้นะครับก็จะมีกล้องนะครับสามารถดูจากทาง
อย่างแรกเลยนะครับว่าเบาะ ตอนหน้า ให้ดูก่อนว่าฝั่ง ทาง จัดเต็มอยู่แล้วครับมีที่รองน่องได้นะครับ
กระจก
หมายความว่าตัวนี้อาจจะ zero gravity ด้วยไหมไม่แน่ใจ
นะครับตรงกระจกตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบกล้องแหละนะครับ แล้วก็จะมีเป็นบาร์ยาวไปเลยนะครับบาร์ยาวไปเลยแบบนี้นี่ดีมากเลยฮะ
อ่ะ นี่ประตูไฟฟ้านะครับ
แล้วก็กระจกตรงนี้นะครับ สวัสดีครับคุณไมค์
อ่า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับครับผมนะฮะ
ต่างคนต่างถ่าย
นี่ถือว่าเราโชคดีมากครับเรามาปุ๊บได้นั่งเลยเนาะนะ
ใช่ใช่
ป้องกันไม่ให้เสียงเข้าขออนุญาตปิดกระจกให้ครับ
ขอบคุณครับ
ปิดให้หมดครับผมปิดให้หมดครับดูความเงียบครับ
โอ้ย
เงียบมากครับ
เงียบเกือบจะสนิท100%เลยอ่ะ
เงียบครับนะฮะข้างบนก็จะเป็น panoramic sunroof นะครับยาวๆนะฮะ ส่งมาแนวโอล่าไหมอุ้ยแต่ข้างหลังดูแบบว่าเป็นห้องนั่งเล่นเลยน่ะเป็นแนว feel ห้องนั่งเล่นครับ
อืม
นะหน้าจอตรงนี้นะครับวางแก้วได้2ที่นะครับเปิดทางนี้ตรงนี้เปิดลงมานะครับ รู้สึกว่าตอนนี้เขาเปิดเป็นฮีเตอร์หรือเปล่าเนี่ย ทำไมร้อนจัง
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ดูงานดีไซน์เขา ตำแหน่งวางมือ
นะพวงมาลัยนะครับพวงมาลัย
ถือ taste ดีจริงๆครับ taste ดีจริง
นะฮะพวงมาลัย
อ๋อตัวนี้เป็นช่องแอร์
สมมุติเวลา แล้วก็เกียร์นะเกียร์จะอยู่ทางด้านฝั่งขวานะครับแล้วก็เปิดไฟครับสมมติเราเปิดไฟเลี้ยว นะครับเปิดไฟเลี้ยวก็จะติดนะครับตรงนี้ครับ ตรงจุดนี้นะครับตรงแผงประตูนะก็จะมีที่นะสำหรับเปิดได้นะครับแล้วก็ ambient light นะครับเรามาดูซิ ambient light เป็นยังไง
帅哥，麻烦点击一下那个车辆控制，点击一下车辆控制，
那这
上面屏幕
上面屏
上有个车辆控制室，对，
什么意思？这个
对对对对，然后点击一下后视镜折叠，
这个
后视镜折叠，
是怎么这个
对，就是那个，
啊啊 OK
它这边会收起。
อ๋อโอเค
อ๋อ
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 โอเค เขาคงนึกว่าเราเป็น คนจีนใช่ไหมฮะ นะครับโอ้ดีมากครับตรงนี้คือดูโหดีอะครับอวตารครับดีครับ
<laughs> อืมมันดีอ่ะ
แล้วก็ตรงนี้อะไรเป็นแอร์ก็คือเป่ามาตรง
แอร์ช่องแอร์ ไหนดูสิ
นี้เลย
โห mechanic ดีมาก
นะครับดู
โห mechanic กดปุ่มดีมาก
ไฟซิ ambient light นี่ ambient light เปลี่ยนสี เป็นสี
อยากให้พี่เอกลองกดปุ่มนี้ดู
ปุ่มไหนครับ
นะ
อันนี้เป็นเกะใช่ไหมฮะ
mechanic ดีมากเลยอ่ะ
นุ่มครับผมเวลาปิดฮะปิดนี่ปกติไปนะครับอันนี้ก็เป็น ambient light นะครับตอนนี้ผมใส่เป็น ambient light คือออโต้เลย สลับไปเนี่ยเปลี่ยนสีไปมานะครับ ปิดครับปิดก็ดับไปนะครับ เปิดเป็นแบบนี้ไปนะฮะ ambient light ในนี้นะครับ การปรับพวงมาลัยนะครับ
เอ๊ะเราล็อกรถอยู่เหรอทำไมเปิดไม่ได้
น่าจะล็อกทางฝั่งไหนอะ
กดแล้วมันไม่เปิดอ่ะ
แป๊บนึงนะ อ๋อฝั่งนี้น่าจะล็อกฝั่งนี้
พี่เปิดได้ไหม
ไม่ใช่ละ
เอาละออกจากรถไม่ได้ละ
อ๋อเอาละเอาละ แป๊บนึงนะนี่หรือเปล่า อันนี้ฝั่ง เปิด เปิด เอาแล้วเว้ยให้ลงไงเนี่ย
เอา แล้วของพี่เปิดได้ไหม
นี่เปิดก็เปิดตรงนี้ไง
ใช่ อ้าว
อ๋อกดค้างครับกดค้างกดค้างกดค้าง งานเข้าแล้วฮะเปิดไม่ได้ครับผม
ไม่เปิด
เดี๋ยวขออนุญาตนะมันต้องมีวิธีการเปิดนี่เปิดฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่ง
ตรงหน้าจอหน้าจอหน้าจอโอเค
ขวา โอเค
จริงๆผมว่ามันต้องมีการตั้งได้ครับ เราลองไปนั่งข้างหลังกันดีกว่าไหม เดี๋ยวออกมานั่งทางด้านหลังนะครับ นั่งทางด้านหลังครับ อันนี้ห้องโดยสารภายด้านหลังนะเมื่อสักครู่คือผมเปาะอยู่ในตำแหน่งเบาะที่เรานั่งนะครับ
งานเดียวกันเลยนะครับชิ้นงานดีมาก
后排是没有电动门的。
อ๋อไม่โอเต้ต้องเหมือนโอเค อันนี้พอเราเข้ามาครับ ด้านหลังต้องใช้เป็นแบบแมนนวลครับ คือ
แต่เบาะนั่งสบาย ไม่มีปัญหาเลย
ไม้สูงเท่าไหร่นะ
172 173 ได้
172 ดูหัวนี่แบบคือผมมาสูง183เนี่ย
ใช่
พยายามนั่งแบบตูดชิดหลังแนบนะ ก็ยังแบบยังได้อยู่ครับ สบายเลยอะ
หลังคาสูงกว่าที่คิดนะเพราะดูข้างนอกมันดูแบบ slope มากเลย
ใช่เพราะว่า
ใช้ได้เลย
คือตอนเนี้ยที่ไม้นั่งไปอ่ะคือแบบตูดมันจมไปด้านหลังอ่ะคือแบบมันมีความสปอร์ตฮะ
ใช่
ดีอ่ะ
อืม
ลำโพงมาเต็มมากครับรอบคันเลยครับ นี่ครับมีตรงนี้จุด2จุด3จุดด้วย นะฮะตอนนี้คือ ambient light ก็มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่ผมตั้งเอาไว้ตรงนั้นดูไว้ก็คือเป็นแบบให้มันสลับสีไปมานะฮะ แอร์ตรงนี้นะครับ โอเคเปิดครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือเป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับของตัว Avatr 06 นะครับ มาดูด้านหลังสิ ด้านหลังครับมันต้องมีที่เปิดแถวๆนี้ใช่ไหม โอเค06ครับเปิดมาโอ้โห กว้างเลยกว้างเลยสวยงาม แต่ผมว่าตอนนี้ครับไอตัวที่ผมอยากไปดูฮะ ไม่ใช่ตัวนี้ รู้ไหมครับตัวไหนครับตัวที่เขาจะเอามาเทียบกับตัว 7X ตัวนี้ครับ07ครับเพราะว่าทรงเขาอะมาเป็นแนวแบบว่า SUV
ใช่ SUV เลย
คือตัว06มันออกเป็นแนวซีดานนะ นี่ครับมาต่อกันตัว07ครับอ่ะนะครับมาต่อครับอ่ะตอนนี้ ไม้เข้ามาลุง นะครับเราเข้ามาด้านในของตัว Zeekr 07 กันได้แล้วนะครับนี่ครับเข้ามาอันนี้ฮะเป็นที่บอกว่าน่าจะเป็นคู่แข่งของตัว 7X นะครับอ่ะเข้ามาครับอันดับแรกครับตัวเบาะนะครับก็คือจะมีในส่วนของที่รองน่องด้วยนะครับที่รองน่องด้วยนะครับตรงนี้เข้าไปครับเป็นที่โล่งๆด้านในนะครับนะโอ้โหสวยงามครับนะฮะแล้วก็แผงประตูนะครับเปิดตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปนั่งก่อนนะครับ แล้วก็เวลาเบรกครับ
Zero Gravity แน่นอนครับปรับ
นี่ฮะ เบรกปุ๊บ
กี่ทิศทางเนี่ย
ไม่ได้เข้ามาครับเบรกปุ๊บอันนี้เป็นระบบมือครับ ก็เข้ามาปุ๊บโอ้โหรู้สึกว่าวิสัยทัศน์ในการมองครับมันดูแบบ
เออ
มันดูกว้างฮะ นะครับแล้วก็แน่นอนครับตรงนี้หน้าจอนะครับ
แต่ว่าตัวนี้ยังเป็น กระจก
ยาวๆยาวๆ
จริงๆอยู่นะจะไม่ได้เหมือนตัว 06
ใช่เพราะว่าตัว06ตรงนี้มันจะเป็นกล้องแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะ
ใช่ใช่
ดังนั้นผมมีความรู้สึกว่าถ้าเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย อันนี้เขากำลังทำอะไร อ๋อเปลี่ยนภาษาอังกฤษ thank you อ๋อ
อ่า
โอเค
โอเค
มาภาษาอังกฤษก็ง่ายขึ้นหน่อยครับอ่ะเรามาดูก่อนเบื้องต้น มาดู light ก่อนนะครับเพื่อไปดูนะครับ ambient light ambient light ambient light ตอนนี้ ambient light เราเป็นแบบ manual ได้ไหม color ดูสีแดงนี่สีแดง สีเหลือง นี่ครับตรงนี้ก็เป็นสีเหลือง สีฟ้า custom ไป
ชอบ จอที่เป็น bar screen
auto ครับ
ข้างหน้ามากมันแบบ
ตอนนี้ก็คือจะเป็นอารมณ์แบบเปลี่ยน
มันดูล้ำมาก ไหนดูไฟข้างหน้าหน่อยสิ
Driving นะฮะ ก็มีโหมดนะครับ Eco Sport นะครับแน่นอนครับเปิด Sport ปุ๊บเป็นสีแดงนะครับโอ้โหเปิดมาปุ๊บเสียงไปด้วยครับ
อ๋อ
Eco ครับผมเสียงอะไรเสียงนก เสียงใบไม้
แต่ว่าตัวนี้จะมีกระจกข้างหลังละ
นะครับ
มีกระจกข้างหลัง จะไม่เหมือนตัว06
โอเค ก็คือมีกระจกด้านหลัง
แล้วตัวนี้ก็จะเป็นกระจกจริง
แต่ว่าตัวเนี้ยนะครับ มันน่าจะเปิดเป็นกระจกมองหลังได้เหมือนกันนะ
มีกล้อง
นะได้ไหม กล้องอันนี้เก็บ
ภายในห้องโดยสาร
นะครับแล้วก็ข้างในนะครับเปิดนี้มาอันนี้ก็ลึกเหมือนกันนะ วางแก้วทำไมแก้วมันดูเล็กจังเลย
แต่เนี้ยแก้วเล็กได้แค่แก้วแบบเล็กๆเลยขวดน้ำก็ขวดแบบขวด7 บาท
แล้วตรงนี้นี่เปิดเป็นระบบไหมนุ่มไหม
นุ่มเหมือนกัน
เฮ้ยได้อยู่นะครับ
ข้างในบุ กำมะหยี่
พวงมาลัยมาประมาณนี้นะครับตอนนี้คืออยากรู้ว่าปรับ เอ็นหลัง นี่ครับลองน่องโอ้โห คนขับนี่มาลองอย่างนี้นี่ขับแล้วนี่อันตรายฮะอ๋อ จริงๆผมมองว่าฝั่งนู้นมีไหม
มีครับ
อ๋อฝั่งผู้โดยสารก็มีเหมือนกันนะครับ
มีเหมือนกัน มาเต็มทั้งคู่
Smart Quick Control เนี่ยเร็วอยู่เร็วอยู่ เปิดประตู เปิดอ๋อแค่กดทีนึงก็ปลดล็อกออกนะครับ ชวบ ตอนนี้ไม้นั่งไม้ก็นั่งในไม้ลองนั่งแบบพิงเบาะเต็มเบาะเลยครับอันนี้ครับ เดี๋ยวเรามูฟไปนั่งหลังกันดีกว่า ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับกระจกนะครับ ไม่ใช่กระจก2ชั้นนะครับไม่ใช่กระจก2ชั้นนะครับ แต่ตรงด้านหน้าล่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจก2ชั้นครับ นะอันนี้คือมุมมองนะครับ อันนี้ที่ไม้นั่งอยู่นะ แต่รู้สึกว่าคันตะกี้ดูนั่งสบายกว่าปะ
พอกันนะพี่
พอๆใช่ไหม แต่ตรงนี้ผมรู้สึกว่าเบาะมัน
นี่
เข้าไปครับ
มันลงมาแบบเป็นซอฟต์อ่ะ
ไหนไม้ถือให้หน่อยครับถ่ายให้หน่อยครับว่าอันนี้คือ183นะครับ
ได้ อ่า
183นะครับสามารถเลื่อนเบาะอันนี้ได้ไหม สิ่งหนึ่งที่ชอบของ Zeekr ที่แบบเปรียบเทียบเนาะนะครับถ้าเป็นตำแหน่งผู้บริหารก็คือตำแหน่งที่ไม้นั่งนะฮะส่งตำแหน่งที่ผู้บริหารนั่งเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันต้องมีความอำนวยความสะดวกได้มากกว่านี้นะครับขออนุญาตครับผมมาตรงนี้นะแป๊บหันไปทางไม้สมมุติไม้อยากจะเอาเบาะเนี่ยไปด้านหน้าทำยังไงฮะ
ไม่ได้เลยต้อง
ไม่ได้
ข้างหน้าอย่างเดียวต้องให้ข้างหน้ากด
ใช่ไหมเพราะว่า Zeekr 7X อ่ะมันมีสามารถปรับตรงเนี้ยเอาเลื่อนเบาะนี้ไปได้
ใช่ ใช่ อ่า
นะครับ อันนี้ผมให้ Zeekr 7X ผ่านครับผม <laughs> ลำโพงนะครับมาดูด้านหลัง นะอันนี้ก็คือยางนะครับ21ครับ นะ แล้วก็มาดูทางด้านท้าย นะครับด้านท้ายนะครับก็เมื่อสักครู่นะครับที่ผมพูดถึงกระจกเนี่ยนะครับก็ดูแล้วว่ากระจกเนี่ยมันไม่มีตัวกล้องอยู่ด้านนี้เหมือนกับ Avatr 11เนาะ เปิดครับนี่ครับ07นะ นี่ครับ Avatr 07นะครับข้างหลังโล่งโปร่งสบายฮะ
คือผ่านตรงนี้
อะไรมีอะไร
เบาะเลื่อนเบาะ
อ้าวเหรอครับผมอ๋อ ตรงด้านนั้นเลย
ใช่
อ๋อโอเคปรับตรงนี้ได้เอาเป็นว่าขออนุญาตแก้ใหม่นะฮะล้ำกว่า 7X ครับ
แล้วก็เป็นระบายอากาศทั้งคู่เลยด้านหลังด้วย
อ๋อ ไม่แต่ว่าถ้าตัว 7X ของตัวสเปคจีนน่ะด้านหลังมีที่รองน่องด้วยแล้วก็มีจอเอาเป็นว่าแต่ละแบรนด์ก็แตกต่างกันไปดีกว่า ปิดครับ นี่ครับ อวตาร เนี่ยฮะกระจกอันนี้ไม่ใช่เฟรมเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่ acoustic glass
ใช่
แต่อันนี้มาจะเป็น acoustic glass 2ชั้น นะอันนี้ก็คือคนที่นั่งอยู่ด้านในนะครับ นะ ก็ใหญ่โตนะฮะ เดี๋ยวรบกวนถือหน่อยครับผมอยากถ่ายดูขนาดตัวผมยืนตรงนี้หน่อย เนี่ยครับเวลาผมมายืนข้างในนะครับก็จะประมาณไซส์ประมาณขนาดนี้นะครับ นะก็ถือว่า 7X ก่อนอะ <laughs> เพราะว่าเราจอง 7X ไปแล้วนะครับนะแต่ว่าถ้ามันเข้ามาช่วงที่มากับใกล้ๆกับช่วงที่อะไรนะ 7X เปิดราคานะต้องมาดูกันเพราะว่าปีนี้มีลุ้นเปิดแน่นอนครับมาแน่นอนกระแสมันมาแล้วครับผม ปิดม่านครับ เรานั่งอยู่ด้านหลังครับก็สามารถปิดม่านได้ จากด้านบนนะครับ นี่ครับ เปิดครับ ปุ่มนี้ แล้วก็ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งของผู้บริหารเนาะเพราะว่าคนขับเนี่ยจะอยู่ทางด้านฝั่งนี้นะครับฉะนั้นถ้าเกิดเราเป็นผู้บริหารนั่งอยู่ตรงนี้นะครับก็สามารถทำไมครับนี่ครับเลื่อนเบาะครับไปด้านหน้าได้ นะครับโดยการใช้ปุ่มตรงนี้ครับ นี่ครับเลื่อนไปละ นะประมาณแบบนี้นะครับ ด้านหลัง นี่ครับยังสามารถเอนเบาะขึ้นมาได้ นะครับเอนเบาะ ปรับระดับตรงนี้ได้เหมือนกันนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เรามาดู Avatr 06 นะครับโหคันนี้สุดล้ำมากครับแดงมากเลยเข้ามาพวงมาลัยเนี่ยนะฮะมันอยู่สูงนะครับขามือสูงนะ เป็นระบบไฟฟ้าพอเรากดปิดปุ๊บ นี่พวงมาลัยลงมาครับพร้อมเลยครับพร้อมทำงานนะฮะแล้วก็ กล้องเกิ้งทุกอย่างพร้อมนะครับพร้อมหมดครับนะอันนี้คือภายในของ Avatr 06 โหยล้ำมากอ่ะอันนี้กล้อง มันจะขึ้นตรงนี้ฮะซ้าย แล้วกว่าตรงด้านนู้นเลยนะฮะนี่แล้วก็มามีเป็นกล้อง360องศานะครับภาพอย่างชัดเลยนี่ตอนนี้สื่อจีนแกเข้ามาแล้วครับผมนะฮะ กดปึ๊บเปิดตรงนี้นะครับ
这个门出现全景没有？
พี่เอกลองปรับตำแหน่งขับจริงหน่อยพี่
车要全部，车要全，开车要开全。
ตำแหน่งขับจริงนะฮะ ตอนนี้เป็น
อยากรู้ว่าจะเหลือ
来，3、2、
ตำแหน่งจริง
而且这台Avatr06还全系标配电动门，也就是我按一下开门键，它就能帮我开门了。你看，这种尊贵感是不是很强？
นี่เขากำลังบอกประมาณว่าเนี่ยแค่ลงจากรถนะฮะแค่กดปุ่มตรงนั้นปุ๊บนะมันก็สามารถเปิดออกไปได้แล้วนะครับนะข้างในคือหรูหรามากฮะตรงด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นเก๊ะครับกดมาปุ๊บนะครับเป็นเก๊ะมันเลยนะครับโอ้โหกล้องด้านหลังเป็นไงครับขออนุญาต
这台车呢，起售价是20.99万，
ก็สบายดีครับ แต่ว่าขาจะชันๆหน่อย
ขาชันเพราะว่าตัวนี้มันจะรู้สึกว่าที่นั่งอ่ะมันจะจมไปมากกว่าตัว07เนี่ย ตัวนี้
เบาะนั่งสบาย
เปิดออกมาหน่อยสิว่ามันมี
ไม่มี
ระบบปรับปะ
ไม่มีเลย
ไม่มีใช่ปะ
ใช่
อ้าวแล้วอย่างนี้แปลว่าคนนั่งฝั่งนี้จะขยับเบาะนี้ยังไงอ่ะ
มันเนี้ยรุ่นเนี้ยไม่น่าได้แล้ว
รุ่นนี้ไม่น่าได้
แต่07อะได้
นะเพราะว่า07เนี่ยนะครับถ้าเกิดใครนั่งตำแหน่งตรงนี้เป็นผู้บริหารเนี่ยสามารถกดจากตรงนี้นะครับเพื่อเลื่อนเบาะผู้โดยสารตรงนี้ขึ้นหน้าได้นะตรงนี้ก็จะมีลำโพงเบาะตรงนี้ลำโพง นะครับ อันนี้คร่าวๆของ06ตัวใหม่นะครับ ลงจากรถครับกดตรงนี้ กดค้างครับ ไม่ออกเอาใหม่ อ๋อ เบิร์มันยกขึ้นนะแล้วก็ดันออกไปครับ อ่ะคร่าวๆครับประมาณนี้ครับกับตัวนี้ครับ Avatr 06ปิดให้เขาหน่อยปิดให้เขาหน่อย ปิดเข้าไปแฟบ โอ้โหคือคันนี้ขอบ21ครับสวยงามมากสวยงามมากตรงนี้จะเป็นไฟ daytime ไฟ daytime ไฟหน้านะไฟต่ำไฟสูงนะครับ เนี่ยด้านหน้าครับเป็นแบบนี้ โอเคครับผมลาก่อนครับ Avatr 06ครับ